สวัสดีตอนประมาณจัก สามสี่ ทุ่มพี่น้อง นี่ครับ
ต่ำก็
ง่ายเยอะ เปล่าเลย
บ่าวกอบ
เด็กที่ไล่ก็จัดฉากนะครับโดยหมูมาท่านทาน
ต้นผู้ไทยครับผม
ครับผมครับ
อ่านี่ครับแล้วก็อาจารย์ครับผม
ตึ้มมาเลยเข้าไป
ครับผม
คร
นั่นนะเข้าไป
สวัสดีครับ
ับนี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้
ตอนย้อนแสงเลย
สิออกล่าครับผมมื้อนี้กองเข้าไว้จัก สามสี่ กองเด้อพี่น้อง
มามาครับมือนี้มาครับท่านนายพรานทั้งหลายนะครับพูด
เนี่ยครับนี่ครับ
อื
อาจารย์
บรรยากาศก็ดีหลายมือนี้ครับ
นี่ครับ
บรรยากาศหนาวๆ
โอ้ ลมหนาวกับมาโต้ลมนะครับ
เอาบรรยากาศได้เขา
โอ้ยเข้ากันคักครับ
เขาสเต็ปเลย
ผู้บ่าวไทยบ้าน
นี่ครับ
อ่าวิถีไทยบ้านเฮานะครับ
ครับ
เออบ่ได้แม่นมาเป็นการไทยรุ่นสัตว์นะครับแบบนี้มันเป็นวิธีการหากินของ
นี่ครับ ยิ่งยิ่งดูเนี่ยเขาหากินมาแต่แต่โดดแล้วเนาะอาจารย์นะครับ
คนบ้าน แม่นครับเป็นการกระทำตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้วนะครับ
ครับผมนี่ครับ
อ่าเป็นการกระทำเพื่อดำรงชีพนะครับเพื่อความอยู่รอดนะครับอ่าก็คือ
ครับผม
อย่าให้มันเป็นเรื่องดราม่ากันเด้อครับพี่น้องครับอ่า
อ่ะ
ตอนนี้นะครับ อ่านายพรานทั้งหลายก็แยกย้ายกันทำหน้าที่นะครับมื้อนี้เขามีอยู่สองภารกิจนะครับ ภารกิจแรกก็คือส่องหนูนะครับภารกิจที่สองก็คือครับผม
แล้วก็ ก็ ยามเบ็ดแน่จังหน่อย
อ่ามียามเม็ดอีกนะครับ
อ่าเดี๋ยวยังไงนี่นี่นี่กับแก้มอีกแล้วนี่นี่นี่
อ่า
โอเคครับ
ยูทูบพร้อม
โอ้
ผมพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเจอตอนที่ว่าเขา ยิงหนูเลยเนาะ
ครับผม
น้องอาจารย์เนาะครับ
อ่าครับผมครับอ่าฝากติดตามน้องด้วยครับ
อ่ะ นี่ครับ ไปเบิ้งให้เบิ้งบรรยากาศนะครับ
เออยอดครับ
ช่วงที่มันย่างไปเนี่ย
อิจฉาดิประมาณละ
อ่าครับ
อ่ะมาแล้วครับผม
หลังจาก อ่าเฮาได้ไปยิงหนูกันเด้อครับมาหันนี่
อืมครับผม
เอาเรายุติแล้วยุติการเกมอยู่แล้ว
แต่ว่าบ่ได้หนูครับ ได้นกมาแทนบาดนี้
แม่นครับผม
สิขั่วดึกพี่น้อง
แม่นครับ
สิขั่วดึกปันกิน
อืม
แซ่บๆเลยมื้อนี้ เดี๋ยวผม สิให้ นะครับ
เออแมนเฮามักอยู่แต่ว่าเขาบ่มักเฮา
อ่าพี่แทนนะครับผมพ่อครัวหลักของเฮาเป็นผู้เฮ็ดให้กินนะครับ
ครับผม อืม ครับผม
ตอนนี้ผมเผาขนนกให้อยู่
แม่นครับ
อ่าเรามาดู มาเบิ่งขั้นตอนกันเลยครับว่า
ชมบรรยากาศชมบรรยากาศครับผม
เฮ็ดจั่งใดครับเออ
อืม
ดูบรรยากาศครับตอนนี้อยู่ป่าไผ่ครับป่าไผ่
นี่ครับต้นผู้ไทยครับผมนี่ครับ
สวัสดีครับครับคือเก่าครับรอบเด็กเด้อพี่น้อง
เออ
นั่นครับ
รอบเด็กตอนนี้กำลังเฮ็ดกินกัน
รอบเดียวครับผม
ครับผม
กำลังแบบจัดเตรียมสถานที่แบบว่า
นี่ครับเบิ้ง
บ้าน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 ๆพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่เห็นมันอย่างเด้ ฟ้าเปิด
อืมครับผม
ตรงมีครับตรงมีตรงมีครับตรงมีตลอด
อันนี้เขาไม่ต้องเห็นหรอกเนาะเห็นนิดหน่อยนะครับ
อ่า กำลังกินแบบจัดสถานที่มากินกันแบบบ้านๆลูกทุ่งแบบรอบดึก
นี่ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ้งบรรยากาศนะครับ
กำลังเฮ็ดคลิปกันอยู่
นี่ครับ ผมไพ่ครับพี่น้องเอ้ยเบิ้งครับอาจารย์เลยครับนี่ครับ อาจารย์นี่คือพ่อครัวหลักเลยนะครับ นี่ครับ
ลูกมือเชฟครับลูกมือเชฟ
เบิ่งครับ เฮาบ่บอกว่านกหยังมาก เฮาบ่บอกว่านกหยังเนาะครับ
อืม
แต่ว่าเฮาได้มาเมื่อกี้แม่นว่าที่ว่าสิไปไปยิงหนูกันเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าได้นกมาแทนครับ
อาจารย์
ก็เลยโอ้ยนกกับขัวเด็กแซ่บคือกันเด้อครับนี่
แม่นครับ
ยามนี้ยามเดือนสิบเอ็ดสิบสองครับโอ้ย
นะ
เออมีมันมีทุกคนในต้นผู้ไทยต้นผู้ไทย
สัตว์สาวาสิ่งมันยุ่ยๆพี่น้องเอ้ย
แม่นครับ
หากินยากเด้อครับไทยกรุงเทพ
นี่ครับ
บ่ได้กินเด้อเดี๋ยวนี้คำบ่มาบ้านนี่
นี่ครับ
มาบ้านก็ได้สิขัวเด้อครับตอนนี้ กำลังสิชำแหละ
พากันกินข้าวแล้วก็สิพักผ่อนเนาะพี่น้อง
ตอนนี้ แม่นครับกินข้าวจะพักผ่อนมื้อเฮ็ดเวียกต่อครับสู่งานกันต่อไป
มื้อนี้เวียกต่อ โอ้ยนกก็ตัวงามเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เออโอ้ยงามคักเลยว่ะ แล่เลยเด้อครับพี่น้องแล่เลยครับนี่ โอ้ย เบิ่งครับนี่ เบิ่งน้ำมันนี่เบิ่งน้ำมันนี่นี่เห็นบ่นี่
เบิ่งนกเลยครับพี่น้อง
โอ้ยยามนี่แหละครับยามเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยยามสัตว์สาวาสิ่งมัน สะสมไขมันครับพี่น้องโอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บครับ
เห็นมุมกล้องเลยพี่น้อง
โอ้ยสิเฮ็ดแบบแซ่บๆเลยครับ สู่พี่น้องป้องปายได้ เบิ่งได้ชมนะครับ
กำลัง
โอ้ยมาเด้อครับผู้อยู่กรุงเทพ
เบิ่งมุมกล้อง
นะ กินขัวนกขัวเด็กครับผม
ครับผม
ตาม
มากินด้วยกันเนาะมากินด้วยกันเนาะอาจารย์เนาะ
วิถี แม่นครับมากินนำกันมากินนำกันครับม่วนซื่นนำกัน
อืม
แซ่บไปนำกันครับผม
เฮาบ่ได้หนูเฮาก็ได้นกมาเนาะครับโอ้หนูค่อนข้างสิหายากเนาะอาจารย์เนาะปีนี้
อ่า แม่นครับ นี่แหละครับบ้านเฮา
เพราะว่ามัน มันมันมันหลบ หนีน้ำมากกว่าครับหนู
แม่นครับอยู่ง่ายกินง่ายครับบ้านเฮากินหยังก็แล้วกินหยังก็แซ่บครับ
นะครับ ก็ได้นก ก็ได้นกมากกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
นี่ครับ
แนวอย่างกินบ่ได้อึดครับว่าแต่ขยัน
นี่ครับ
อ่า
นี่ครับ ให้
ขั้นตอนการชำแหละนะครับนี่
บรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ
เออ
อาจารย์เนาะ
แม่นครับ เออครับนี่
นี่นะครับ
โอ้ยลงหม้อไปเลยครับนี่ อ่าครับอันนี้คือที่ตัวหนึ่งนะครับได้มาสองตัว
นี่ครับ บ่บ่ต้องบอกว่านกชื่อหยังครับผม
ว่ากันได้ว่ากัน
แม่นครับ
ให้ให้ได้ฮู้ว่าเป็นนกนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
กำลังถือได้ท่ามอยู่
นี่ครับ
อันข้างบ่ได้โอ้ยเฮากับข้างกันเลย
โอ้ยมันแห้งครับนก เป็นตาแซ่บ
หาให้แหน่
ตาแซ่บครับ
นี่นะครับ
โอ้ยล้างซะก่อนหน่อย
อืมหาให้คน
ครอบครัวเอาไปครับพี่น้องผมก็บ่รู้ว่าสิเว้าแนวกันหนาวครับพี่น้องเอ้ย
โอ้เย็นเย็นครับอากาศดีบ้านเฮา
เออตอนนี้เวลาประมาณจักเที่ยงคืนเนาะ
ครับผม
เที่ยงคืนไหนเนาะอาจารย์
มาประมาณเที่ยงคืน
นะครับ
พากันขึ้นมาจากทุ่งนาครับว่ากันนี่ โอ้ยพลาด
แต่บ่ได้แต่บ่ได้อันถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งตอนเฮาไปหาเนาะ
อยู่อย่างหนึ่ง แม
อาจารย์นะครับเพราะว่า
่นครับ
จังหวะมันบ่ได้
ครับ ตอนนั้นมันยังวุ่นๆอยู่ครับไผก็
อืมแม่นครับ
ต่างพากันซอยหาอยู่
แม่นครับ
มันก็เลยบ่ได้ถ่าย
มันบ่ได้แบบ เฮาบ่ได้แบบมืออาชีพปานใดเนาะครับแบบ
แม่นครับ
นี่ครับ
มุมกงมุมกล้องนะครับ
ก็เลยเอาตอนที่แบบว่าเฮาเริ่มต้นแล้วก็ได้มา
เออ แม่นครับ
แล้วก็สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ครับอันนี้คือบ่ได้เมกเด้อครับ
นี่ครับ
นี่คือของจริงครับนี่ของจริงเฮ็ดให้เบิ่งจริงๆเลยแหละเฮ็ดให้เบิ่งแบบ
แม่นครับ แม่นครับนี่ครับโอ้ย ได้มาสองโตเนาะได้มาสองโตเนาะครับ
เห็นๆเลย แม่นครับได้มาสองตัว มันไปแล้วมันบ่ได้หนูครับ
มื้อละพันมื้อละสองพันเออซื้อก่อน
งานนี้แต่ว่าได้นกมา อ่ะก็สิเฮ็ดนกนี่แหละให้พี่น้องปองปายได้เบิ่งนะครับ
นะครับ
โอ้แซ่บๆครับ
โอ้
เอ้ย
ย
อ่อมใส่ผักชีลาวพี่น้องเอ้ยหอมๆโลดฮีนๆเลยนี่
บรรยากาศ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ
โอ้ยหนาวครับบ้านเฮาตอนนี้หนาว
อืม อืมอืม
บ่ต้องไปเที่ยวเหนือแล้วครับ เที่ยวอีสานบ้านเฮานี่ก็ว้าย
อ่า มาเลยครับมุกดาหารยินดีต้อนรับแน่นอนครับ
เอ้ยมาครับ
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับครับมุกดาหารซิตี้ครับผม
งานครับ
ที่แหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะครับผม
งานครับ
อ่า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพอควรแทนเพิ่นจะรับช่วงต่อนะครับ
อ่ะเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
อ่า
นี่ครับโอ้
นี่ครับ
ยเป็นตาเสียบนะครับโอเคครับผม
ตักมาแล้ว แซ่บเลยครับผม
เดี๋ยวเบิ่งเฮาตอนตอนเฮากินอีกเนาะอาจารย์เนาะ
แมนครับ เดี๋ยวมากินแซ่บๆด้วยกันด้วยครับพี่น้องครับ
อ่ะโอเคครับผม
บอกเลยว่าสุดยอด
ติดตามต่อไปครับ
ครับผม ขั้นตอนนะครับนี่ ตอนนี้ก็พ่อครัวเฮากำลัง
นี่ครับ
อ่าทำการ ขัวนะครับ
เนี่ยครับขัวให้มัน
โอ้
ได้ได้ที่ก่อนครับพี่น้องจะค่อยปรุงเนาะครับ
เออ บ่ได้ฟ้าวเด้อพี่น้อง แต่ว่าไฟแรงคือวัยรุ่นนะครับ
นี่ครับ
ตอนนี้อืม
ไฟแบบบ้านบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ยนี่เนี่ย
โอ้ยครับ เบิ่งความมันนี่ครับ นกนี่
อืมนี่ครับ
บ่ต้องใส่น้ำมันพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
อืม นี่ครับ
อืม เบิ่งขัวซะกันครับ
กินจังใดกับจังสั่นแหละพี่น้องเอ้ยเด็กๆมากกับบ่ฮู้ว่าสิเอาเครื่องปรุงหยังเนาะ
อืม อืมเอาแบบ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดผงชูรสก็กินได้แล้วล่ะครับเบิ่งครับ
เอาแบบบ้านๆเขาเลยครับนี่อือลูกทุ่งลูกทุ่ง
เนี่ยครับแต่ว่าก็ ให้เบิ่งครับมันอีหลีครับพี่น้อง
อืม
บันทึกได้บ่ครับ
ได้ได้ครับได้
พี่น้องเอ้ยนะครับ
ไปคิดกันที่นั่นเนาะ
อืม เบิ่งนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งพุ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ด โอ้ยเบิ่งบ่าวแทนเพิ่นเฮ็ดครับ
อีสานส้มแบ้อ่า
อืม
อืม
รูปแบบตาม
โอ้ เพิ่น
แบบฉบับ
โอ้ยตอนนี้หอมครับ หอมขึ้นจมูกเลยพี่น้องเอ้ยผมบอกให้
หอมทวนเลยวะ
โอ้บ่แม่นว่าตั๋วเด้อครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งขัวปานนี้
เดี๋ยวติดตามต่อไปพี่น้อง
โอ้ ยติดตามตอนต่อไปครับบ่าวแทนเพิ่นบอกว่า
เดี๋ยวติดตามต่อไปครับผม
อ่า
ครับ
บ่าวต้นผู้ไทยเอาอัน นี่ครับพี่น้องนี่ที่เด็ดเลยครับ นี่ครับโอ้โห
บอกเด็กครัวครัวเด็ก
เขาเอิ้นนี่หยัง
ผัก กระเดาว่าซั่นเขาว่า
อืมแถวผู้ไทยเอิ้นหยังครับผม
ผักกระเดา
ผักกระเดาคือกันเนาะ
คือกันคือกัน
ครับผมใส่ลงไปเลยครับขัว
ผักกระเดาพี่น้อง ผักกระเดาคือกัน
ออมนกเฮานะครับใส่ผักกระเดาลงไปน้ำจังไรปั๊บซ้ำนี่ซ้ำนี่พอดีป่ะครับ
ออมนกออมนกเจ้าขัวนก อืม ทำนี่พอดีกลมๆเลยครับหวานเลย
ถ้าเกิดเขาใส่หลายกว่านี้มันจะเป็นยังไงครับ
ใส่หลายกว่านี้ก็แบบว่ามันสิมันก็บ่ถือว่าขมคักเด้มัน
เบิ่งเบิ่งพี่น้องนะครับอื ให้เห็นบรรยากาศ
ยังขัดเลยทำนี่คือว่าโอเคเลย
นี่ครับ
ยังเสียบเลยยังนัวเลยรอบดึกนี่
อือหือ
ผมอยากให้ซิมทุกคน
ไฟไฟก็เป็น
อยากให้ทุกคนซิมอีหลีแต่ว่ามันรอบดึกนี่มันสิเป็นแบบ บรรยากาศแตกต่างกัน
อืม
จาก
ไฟก็เป็นไฟธรรมชาติเลยเนาะ
ทุกอย่างเลย ทุกอย่างครับทุกอย่างธรรมชาติหมดเลยครับ
อืม
ยังคักเลยนี่
อืมอืม
ในการเลยนี่
เตรียมอะไรเลยได้มาต้น ผักมาใส่เลย
พวกไอ้นกหนูกะแบบ
นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ เห็นไกลๆเลยพี่น้องเด้อ
เอาเนาะวันนี้เนาะ
นะ ใส่ผักลงไปครับ
อันนี้ครับนี่นะครับนี่
นะครับพี่น้องเอ
โอ้้ย
ยเบิ่งครับ ให้เห็นไกลๆเลยพี่น้องมุมสวยๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ดูครับ ต้นผู้ไทยครับ นี่ครับผักเต็มหม้อให้ลงเองเลยครับ
อืม หนาวก็หนาวเนาะ บรรยากาศแบบ บรรยากาศแบบ หนาวก็หนาวบรรยากาศก็ได้ครัวเด็กอีกบาทนี่ โล่งโต้ที่สุดโล่งโต้ <laughs> บรรยากาศมันไหนมันแบบโล่งโต้เลย
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
บรรยากาศเลย
ผู้ซอยผู้ซอยครับผมพี่น้อง
แบบ ครับผม
ต้นผู้ไทยครับผม เนาะข้าวไปก่อน
อย่างแสบเลยอย่างแสบเลย
มาต้น
นี่แหละนี่แหละ
ซิมมันก่อนเอา เอาเป็นยังไงใส่ผักเข้าไปแล้วเอา ซิมแล้วเนาะอ่ะ
มามาลองชิมมึงกัน ว่าจะเป็นยังไง
มาต้นซิมแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
รสชาติที่ออกมาแบบใด กลมกลมซ้ำใด
นี่ครับ
ชิมมึง น้ำปลาแดกนัวๆ ปาด
เป็นไง
บ่ได้ขี้ตัวเด้อพี่น้อง อยากให้มาชิมนำกันเบิ่งดู อู้
เดี๋ยวเรา
ยังแบบ อื้อหือ
สิแล้วแล้วพี่น้องเดี๋ยวพา พาไปกินเขาเนี่ยต่อไปครับเอาบอกแล้วพี่น้องเออ
ปงได้ป่ะนี่ เดี๋ยวผักผักมันสิเปื่อย
ผักสิไปครับอ้าวโอเคครับบาต้น
ปงกัน โอ้ ย แบบ
นี่ครับผม
แบบสุดยอดเลยแบบ
ครับบรรยากาศตอน เที่ยงคืนเที่ยงคืนนี่เดี๋ยวพี่น้องอ๋อหนาวหนาวเลยทุกคน
กินยางนมกันดิโอ้ยบ่แม่น ขัวเด็กขัวเด็ก
เด้อครับ
ขัวเด็ก
เดี๋ยวติดตามต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยวสิพากินเขาอีกจักหน่อยนึง
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็สิพา พี่น้องเขาบอนนอนเนาะครับเนาะ
ครับผม
เนาะแม่นอนบาต้น
มานะครับรอบดึกเลยครับแม่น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 มากินข้าวกินน้ำกันกะ
เอาเด้อครับผมจะกินเขาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ
นอนพักผ่อนกัน สู่เอ้าสู่งานต่อ เนาะ
อืมโอเคครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกทีนึงครับพี่น้อง
ทำยังไงเลยพี่น้อง <coughs> คุยเข้าไปหลด
นี่ครับพี่น้องเอ
อื้
ย
แมนแมน
ม
หลังจากที่ขู
ครับแมน
ออมเรียบร้อยพี่น้องเอ
อืม้
ยอาจารย์ชิมให้เบิ่งก่อนอันดับแรกครับ
ครับ
โอ้
รสชาติเป็นไงครับ
ยอดมากนัว
นี่ครับโอ้โหกินเป็นตะเสียบ
อืม
ครับ
นี่เลยครับ
อืม
เบิ่งต้นผู้ไทยมันก็สิเว้าโทรศัพท์เนี่ยนะครับโอ้
อืมอืม
ให้เห็นให้เห็นเห็นหน่อยนึงครับผม
กำลังเลย
อืม
นี่ครับ
อืม
ว่าจังไดเนาะข้างคุณ
กับบรรยากาศตอนเขากินข้าวเด้อพี่น้อง
อืม
ก็สิมี
อร่อยอร่อยครับ
อันนี้ต้มไก่เพิ่นนะครับ
ว่าจังได
อืมอืม
ผู้เฒ่าเพิ่นอาจจะกินหมดไปแล้วนะครับ อันนี้บ่แม่นว่า
อืม
เพิ่นกำลังถ่ายคลิปลง YouTube กันอยู่
อิหยังนะครับ ต้มไก่ผู้เฒ่าเพิ่นกินได้หมดแล้วแต่ว่าเฮาก็มากินนำหลังเพิ่น
อืม
แม่นบ่อาจารย์
แม่นครับ
ก็ถือว่าเป็น
อืม
อิหยังที่สีสันนี่ครับแก้วครับโอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้อาจจะเป็นของกรุงเทพนะครับ แต่ว่าอันที่สำคัญครับนี่ครับโอ้
อืม ที่เด็ดเลยครับนี่ที่
ยนี่
ทีเด็ด
แม่น
เด็ดเลยนี่
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดแบบ
ครับนี่นี่เอา
เฮ้ย
แบบแบบมั่นเลย
อืม
นี่
แบบแบบ
อืมพี่
ครับอาจารย์เอ้ย
นก
น้องนี่
คำใหญ่เลยครับเนี่ย
โอ้ยสบายเลยเนาะ
อืม ควันห่วยๆพี่น้องเลย
ว่าละ
อืม
หัวดึกไม่ไง
เฮ้ย
เนี่ย
อืม
ยังคักเลยวะ
อืม
ว่าครับ
เอามา
กินข้าวพร้อมครับข้าวเหนียวจกข้าวเหนียวพร้อมครับ
อยากจวดทั้งครัวอยากอยากจวดทั้งอย่างอื่น
อืม ว่า ปั้นยันๆเลยพี่น้องจ้ำลงไปนี่
อืม
อ
โอ้ยคำปั่นมันไหมื
ม
ใจ
อืม
ได้ใจคักอะไรวะ
พี่น้องพี่น้อง
เอา
ดูซิมไหม
นี่ครับมาตุน
มามาครับ
มันคักอะไร
ผู้ไทยเอายกเป๊ก
ว่าผมขอจากเบรกก่อนสีลงมือเด้อ
อืม
ขอจากเบรกก่อนสีว่าลงมือ
แล้วก็ให้อาจารย์เบรกนึงแล้วก็กินข้าวกันมาเนี่ยเฮา
แมนแมนครับแล้วกินข้าวกันแล้วก็ว่ากันไปตามดึกดื่นแล้วพักผ่อนกันว่าไป
อย่างครับพี่น้องเอ้ย
นะ ขอช่วยจักบัตร
แซ่บพี่น้อง พักบ้านๆครับ
เด้อพี่น้องเอ้ยเอานี่ครับ
เข้าไป
ผมจะเอา
อืม อืมอืมอืมเบิ่งคำเขามาแทนครับ
กินข้าวน้ำกันพี่น้อง อืม
อืม
มาทำนี้ยกไหม
อืม
ผลหมักหนาว ให้หำลุกเลยไหม
แซ่บ
อ้าโถ
แค่ผักกระเดาเข้าไปมันออกขมๆหน่อยเนาะ
อืมอำลำครับอำลำ
เว้ย
อืมอืมรสชาตินี้
คนละเบรกเนาะคนละเบรกเนาะ ครับ
อืมสุดยอดครับ
อาจารย์ เห็นมุมกล่องไกลๆด้วยพี่น้อง
ผมนี่
อืม
อือหือ
นี่ครับมุมกล้องไกลๆนะครับอาจารย์ครับ
มาเลยครับนี่นะ
มาต้นนี่ครับ
อยากกินข้าวแซ่บนี่
เออ
ปุ่นครับ
มาเลย
มา
อาบอาบอาบมันมันอาบครับ
ขอตัวไป
บ่ได้แบบบ่ได้คุยเรื่องสคริปต์สคริปต์อะไรตอนนี้คุยเรื่อง
กินข้าวกันเด้อพี่น้อง อาจารย์
ครับผม
จังได้ก็ขอตัว
อ่า
กินข้าวเนาะ
ครับจะได้กะขอฝากกันด้วยครับช่อง YouTube
เออ
อีสานสมแบะนะครับผม
แม่นครับ
สุดยอดไหม
จะได้พบกับผมอ่า
แม่นครับแล้วก็ต้นผู้ไทย
ครับผมอ่ามื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องนะครับมื้อนี้เด้อ
ครับ ฝากฝากฝากช่อง
ครับผม
ขอบคุณคร
ครัับสวัสดีครับบ้าต้น
บ
ครับอันนี้ครับ
ครับ ผมเพื่อนครับผมขอตัวกินข้าวเด้อพี่น้องสวัสดีครับผม ไปแล้วครับ
กำลังทำสคริปต์กันอยู่เลย เดี๋ยวอ๋อ
นี่ครับ
ดึงเสื่องไว้ทีหลัง
อืมนะ
สีเสื่องสียังกันเนี่ยเออดูซื่อๆ
นี่อันนี้เรื่องสำคัญต้องมาก่อน
ช่องอีสานสมแบ้กับต้นพุทไทย
อืม
ในกะยังก็ไอ้
นะครับพี่
หน้าขามหน้าขาม เอฟ ซี
อืม
สามสอง เอาไปเบิ่งเลย
อืม
ติดตามแล้วกดติดตามนำ
เดี๋ยวบรรยากาศตอนช่วงท้ายเด้อพี่น้อง
เออก็มีแต่คนอื่นน่ะ